สบายดีพี่น้อง มาครับพี่น้องมื้อนี้ กับบรรยากาศหนาวๆยำมาม่า แล้วก็ ปลาหมึกนิดหน่อย ซื้อมาจากตลาด โอ้ผักก็มีแก้มเนาะมีหน่อยๆนึง ชิมเบิ่งกันมันเป็นไง อืมยำจับจับ โอ้ยมันกินกับบ่ เห็นไหม ยำมันหวม อ๋อ บ่ต้องเว้าหลายว่าซั่นเถาะ นำรถ จัด อืมแซ่บอยู่ เห็นแต่เขากินมันเป็นแต่แซ่บถูก ของกินมันเป็นไงบ่นี่ คือบ่วะ คือบ่คือก็ต้องลองพี่น้องเนี่ย อ่ะ อืม ออกหวานๆลงมาอยู่ เปรี้ยวหวานเค็ม
แซ่บบ่
ครับ โอ้ย ว่าทำมือแล้ว เอาหมอนละ ตัดรถ กินเขาแล้วครับกระตุ่มไก่ สุดจากอีกก็เลยจับมันหลด อืม ตอนที่ว่าผักมาหลาย อืม มีหมูมีอะไรประสับไหน ไปละสิบบาท ย่ำให้พร้อม ใส่มาม่าพร้อม อือฮะ อือหือ หยับได้ไหมอ่ะ
อืมกับหาในบ้านนี่
มา มา ยำยั่วๆ ปลาหมึก
อืมอยากกินไหม อ๋อ
โอ้ผมเบิร์เสียดายเลย
มันแซ่บเลย
ครับ
ก็อัดไป
อ๋อ หลังจากมื้อเช้านี้ ถ่ายคลิปตอนบรรยากาศหนาวๆยามมื้อเช้าให้เบิ่ง เราอัปเดตการสั่ง หม้อง พักหม้องเซา เราก็ไปตลาดบ่ได้ถ่ายตอนไปตลาดให้พี่น้องเบิ่งครับมาถ่าย ช่วงกิน กินแล้วแล้วมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ได้กินไทยหยังมาบ่ใครได้ออกไปไสดอกช่วงนี้ จั่งใดก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อคลิปนี้ ทั้งกินทั้ง อัปเดตเฮียน ให้พี่น้องเบิ่ง เพื่อคลายเหงาจักหน่อย จะหาคอนเทนต์ดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งกันแค่ดอก เบิ่งส่ำนี้ไปก่อนครับ <laughs> โอ้ย ประชุมก็บ่ได้ไปก็ยังไงบ่ได้เฮ็ดครับช่วงนี้ งด ฮะ ฝากไว้เท่านี้แหละครับคลิปนี้คลิปหน้าว่ากันไหม อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ อาจจะเอาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกเที่ยหน้าครับ ครับสวัสดีครับ